ไปยบนอนบนเตียงปลาที่ปลากูตรวจ ยบนอนเออครึ่งคืนได้กูนอน มึงว่ากำและน้องกำซอยลูกเป้ากูจัดเด็ด มันป้าดูงัวพวกเขียกมาตั้งบนหน้าอกกู ถึงไงปลาเจียบปลานุ่มปลามาจ่อไว้เขาเคยกู กูก็นอนนอนหมดคืนกูกันกันไว้ไรนักนักบนหน้าอกกูช่วยได้ไม่คิดได้กูโยนหนังปืด ซอยก้อยหลันเลย เมื่อจัดโรยโยนไปดูไม่รู้ไปลงในป่ามาก็กวาดเลยนะ อีดังนั้นช่วยที่ตัววัวกูป่าวิ่ง พอมันป่าวิ่งกูใกล้ถึง พอใกล้ถึงวิ่งกันพอกูวิ่งกันมันน่าว่ากูยิงมันมันแหลนเบอร์ มาเออจะวิ่งกันออกมาออกมาก้าวลงตาลงลงตัวไปเตะตะบัวออกมาหน้าจาน นี่กูใกล้จางระเบิดก็ไม่สบายแล้วซอยไม่ไปแล้วไปจำเป็นแล้วกูนุ่งบายออกกันดีใจแล้ว มันน่าว่ากูยิงออกมาในอันยางนะแต่เป็น ลำบากคือ ก็อีพูดเปรี้ยคือใจลาวอ่ะจ้ะ การกาเลยร้อย ก็วัดที่ดีอยู่เปิดเพลงใจเรา โอ้แล้วจะไม่ไปกว้างเดินละ ตัวปลาเปิดอ้าว ปลาถึง เออปิดได้แล้วเปิดขึ้นใจ หลวน เปิดขึ้นหลัง ไม่รานไปวะ เปิดเพลงขึ้นหลัง เฮ้ยอย่าเปิด ปิดไม่ต้องเปิด คอยเปิดตายนั่งเหลือคนดูไอ้เปิดเพลงคุยเหลือไหม ให้ดูเปิดเพลง ซอยนักกู้เลย กูรับนั่งหมายได้แล้วมาเปิดเพลงอ่ะ ไม่ได้ ยังเปเนอะยังเปกูได้แล้วว่าป้า เหลืองเหลืองไง น่าเนอะแต่มึงไม่กลับบ้านไปน้อยวันก่อนกูนี่ไปอยู่ปัตตานี ไปใกล้หมูใกล้หมูเพื่อแก้เป็น ไปตำร้อยไปเป็นหม้อเป็นบนไก่ตา พอดีกูจะคิดเลยกูลือซอยเล่นมาเล่นมาอยู่ที่ท่านเจ้าแขก ละเล่นเออตุ้งคนแกก็ไม่ชอบเล่นใช่ไหม ตุ้งตื่นเลยก็ป่าหม้อมาทำได้เจ้าเลยเล่นไม่ไป ตู้ก็นำบุญกูเล่นซุ่มนำบุญนำโปรโปรมากูติ้มดีปีได้ตรงปลอก เล่นไปจ้าแกโยกกูเล่นได้ แกว่าเล่นมันจะคิดอย่างนี้ก็นอนเล่นไปเลยตุ้มนำบุญแกวะ ในหม้อจนจะเอานำบุญนี้หลุมน้าก็ไม่ติ้วไปที่บุคคล วันอย่ารู้ไปนี่มันช่วยแล้วนำบุญกูเล่น แต่ถ้าไม่รู้ว่ามันหัวมันจัดเวิร์ก คุณนี่กลับมาอยู่บ้าน คือนั้นหลักตั้งเนี่ยใช้เปล่าไอ้เป็ด
ไปตายนะ เนี่ยว่าแต่เมียตายกูก็ต้องลงบ้านไม่ขึ้นเออ นุกีตายบัวตองไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องเบลอปันนี้ไม่จบสิ้นในกองเขาวัน แหมเบลอไล่ทิ้งนี่เบลอกำว่าเบลอไอ้ตองนี้ มึงกับกูใจจบแต่ได้ตองอย่าเล่น แต่คุยรอบปลบปลบปลบ มาไม่ แรงกับไอ้โต้เนี่ยมันแรงกับมาแรงอยาก แล้วไม่กบเลยกูกับไอ้โต้มึงเกลียดได้ต้องเกลียดไล่ทิ้ง วันนี้ไปลาด ป้ากูไปลาดไปบอกแม่กาว่ากูหลักนมอะไรแต่ปริด กูหลักนมก็บ่ได้ไม่รู้เห็นแม่กาว่านมต้องยิบ กันต้องยิบไม่ใช่มึงยิบเลยก็ยิบไปละ นั่นแต่คุยตัวไปตอนเดียวใจ เปรต
ไอ้เต็ง
ครับ
แล้วตึงนกเขาแต่มึงให้กูต่อได้ได้อะ
เดี๋ยวกับผมเลี้ยงอันปีฮิตก่อน ว่างนี้ให้กิน อยู่ทุกวันแล้วตัวมกันดีนี่จนจอบจริงนกเขา
พอจอบเลยกูนกเขา ไหวกว้างเจียงกันมัน
ไปเอาบ้านผมอะไรอย่างตัวหนึ่งกันร้อย
นกเขา
ใกล้ควง กันร้อยเปลือไม่กันร้อยคุยแกทีวีเป็นเครื่องเครื่องดู กันออกมัดนี่ปรีดแบบนั้น ร้อยเจ้าเมืองเราแกติดดินคนไหนไอ้ หันหลังคนก็ว่าเจ้าเมืองเราแกเล่นยะ แล่งมึงแล่งกูป่าจ้านี่มึงอย่าลืมนะว่าเป็นป่าจ้าพอคุณรามกับแบง เป็นป่าจ้ารักของบ้านเราไม่ใช่ป่าจ้ายาก แต่ว่าแกเป็นคนที่งานจะพูดเลยกว้างกระดังเป็นตะกี้แต่ว่าแกเป็นคนใจดี ใจดีที่สุดใจลูกน้องอีกินไรเอาไรแกดูแลหมด แต่มาเสียกับเมียท่าน เมียแกไม่จ้อมก็เป็นนางเมืองกันด้าพวกเจ้าแจ้เจ้าแจ้เจ้าแจ้แต่เป็นเมียกูแล้วกว่าป้าแล้วตัวกู แต่กูรักตายเลย มันใจของไรกูง่ายหมดเลยกู ให้เต็งถ้าเป็นรถเป็นไรกูใจโจเก้ก้องก็ จอยกี่ปลีกี่ตายเออ เย่แจ้งปลีกอย่างไรนะ ให้เม็ดเลยใช่ไหม
หนูหนุ่ยคะ
ครับ
หนูหนุ่ยช่วยดูแลสามีฉันด้วยนะคะ
หากว่าพระองค์
ราชาเทพราชไปมีแม่ไม้หรือไปติดพันเจ้าเจ้าที่ไหนหนูหนุ่ยคะ หนูหนุ่ยโตมาฉันเลยฉันให้รางวัลครั้งละหนึ่งพันบาท
ขอบคุณครับ เราทำธุรกิจรวมกันออกมาหน่อย คนห้าร้อยนะ คือกูจะเป็นคนชนะแม่ไม้ตึงเมื่อเป็นคนตัวบอกนะกูไม่อุบาทกับพวก มาทำธุรกิจเปรตอยู่
หนูหนุ่ยมีไรโทรหาฉันตลอดนะคะ
ครับ
แล้วเบอร์โทรของไหนหนูหนุ่ยนี่เหล็กไรอะ
กาของผมมันมีช่องเบอร์ครับ ก็ใจช่องเบอร์ก็
ช่องเบอร์เหรอคะ
ครับ
มีเบอร์ไรมั้งอะคะ
ก็มีเบอร์เขากับเบอร์ไม้
เบอร์เก่านี่ชุนไรอะ
ทุนปนเลยครับโอ้ เดี๋ยวบอกแกจอยบอกว่าอยากโตไปดิ
แล้วเบอร์ไม่นี่ชุนไรอะคะ
ทุนเป็นหนึ่งอาชีพกุณอาชีพครับ ซ้ำเลยแล้วที่เจอเบอร์ เปื่อนนี่ไต
ทีนี้นายนุ่นนุ้ยสัญญาว่าดูแลสามีฉันนะคะ
กับผมดูแลให้เอง
การไปในครั้งนี้ใครจะเป็นหัวหน้าใครจะเป็นลูกน้องในการเดินทางอะคะ
วันนี้กับคนใจลาดก็เป็นหัวหน้าคนโบยเป็นลูกน้อง
บ้านเนี่ยถึงกลับมาอยู่บ้านอีไปน้อยไปเล่นไปดึงเมียแม่ไปกูไม่ได้ไร กูก้าวนอนสักพักพอทำใจแล้วกูทำทรงว่าเฮ้ย เออพอรู้แล้วรู้รู้แล้ว ไม่ต้องมาบอกกูไปโต เมียว่าไม่รู้บ้านก็เกิดปัญหาเรากันทีเราส่งปัญหานึกว่า มากูเป็นไอ้มือใจมัดอยู่ปัญญาไอ้ถึงมือกว้านกำเป็ดปันนัวจับเรียใส่ล้นเด่น ส่ง จากบ้านมาถึงหน้าปากซอยส่งมาถึงหน้าปากซอยแล้วกูโตให้เด็กมารับไปนั่งเล่นไป แต่ใจไม่ส่งมาถึงวงไป ก้าวลูกเลย พอได้ส่งกันนะกู ส่งไปเล่นไปแต่วงไปเออมึงมาไปนั่งเล่นครึ่งสัก ช่องจะวงครึ่งนะ ช่องจะวงครึ่ง เม็ด เป หนามึง ว่าเม็ดอย่างนี้เป ตั้มพี่เลยอยากเรียนโยกกูไอ้เด็ก ซอยนึกว่าเจ้ากูลงมานั่งกินกาแฟ มาตึงตามตื่นเร็วนู่นนี่ไม่ตื่นเลยคุยตอนปลึกกาแฟ ตามป่าป่า พรามยืนกูต้องขึ้นรับไปตีบนบ้านเราขึ้นไปเลยไปเลยว่ากูตื่นแล้วมั้ย มึงก็หัว ไปหมดเลย หมดเลยเป็นปันเกียงกิจ กลับบ้านเลยไม่รุง กลับบ้านเลยไม่รุงเออส่งกลับไปละไหมส่งเลยเดี๋ยวหมดแรงเดี๋ยวคลานเดี๋ยวกู ส่งไม่รอเดี๋ยวคลาน คลานคลานไปหมดแรงกูบลงกลางรถกูกลางรถเออกูกลางรถ ทีนี้ไม่แรงกูนึกออกวันนี้ครูปองอดแกว่าคนทำไมแรงให้กินรังนอกเหรอ รังนอกเออ กูเอาตังค์ให้เรื่องนอกกับปาน ตังค์มาระบาดพอดีกล่องหันเพชรรังเต้นในผ้าพามอ๋อ ป้าป้าร้อยวันรังนอกลาว ขนาดไม่ใจตันกินที่นี่พอทำตาช่วยตึกมันใจยกขึ้นวิ่งรถนะ จากคนกลางยกขึ้นวิ่งรถความแข็งแรงเลย อันตะกินก็ไม่ต้องอ้อได้กู ขนาดไม่กินตีวิ่งรถนะ เปรตเปรตร้อยกลับมาตึงบอลว่ากวกตั้งตัว กวกไม่ตั้งตัว กลับมาตึงบอลกุนมาแลกกันเต็มมันก็ว่ากูยิงไม่ก้าวตัดแต่กวกหวานพอละ ยังเป้ก็บาข้าวไม่หุ้งแกงไม่แกงแกงอย่างเดียว พอได้เล่นแกงแล้วปวดหัวยาป่าร่างกินมันเป็นแป้ง เอาตังค์นี่มาเล่นนักหน้าจบนักหน้ากับเล่นแกงแม่เอ้ย มึงเล่นใจนักหน้าเล่นแกงกูตามเลย
ตามตามได้กูไหนพูดกูเล่นแกกับเบียร์กูตังกูไม่ใช่เบียร์แม่มึงจักมาเสียมาเจ้าข้อมึงแต่ว่ากูตักปีแล้วกูแล้วกูเล่นกับเบียร์กูตักเปไปแจกแกเราเมื่อกี้เลยแล้ว
เล่น พอเล่นแล้วแม่เอ้ยแม่
แต่จอบนักหน้า มึงจำไว้นะไม่รู้วันไหนนะ อย่างกูตาม
ให้เต็งกูจะตายปะน้ำ กูจะตั้มปะน้าไง ว่าสัตว์อะไรเอ่ยแต่ไม่ชอบความสกปรก สัตว์อะไรไม่ชอบความสกปรกกระต่ายปิด แมวน้ำเพราะมันอาบน้ำปิด วัวปิด สัตว์อะไรไม่ชอบความสกปรกยอม จง มึงปลื้อโรวะเห็นในโรงเรียนก็เขียนว่าจงรักษาความสะอาด อ๋อ
จะรู้ว่านายนู่นุยนี่เป็นคนแข็ง เยี่ยมมากเลยนู่นุยเยี่ยมมาก
อย่าเยี่ยมมากแรงกับร่างอีปัง ไม่รู้ว่าใด
ทีนี้ต่อไปนี้นู่นุยเป็นหัวหน้าเพราะฉลาด
ครับ
นายเตงเป็นลูกน้องนะคะ
พระเจ้าค่ะ
คนเป็นหัวหน้านี่นะ จะได้เงินเดือนแปดพันบาท
ขอบคุณครับ
ตึงลูกน้องกันเหนื่อยว่าหัวหน้าจะได้เบอร์ห้านะคะ
ขอบคุณมากครับไอ้ไรอะกูก็แล้ว
ไม่ตั้ง ก็ไม่เอิ้นครับ
โอ้ยไรไม่ทราบ
คือ แล้วแต่ตัวนาย
คือเราจะมอบรางวัลให้ตัดเตรียมกันโดยไม่ลำเอียงนะพวกนายทั้งสามคนจะได้รับสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงคนละหนึ่งบาท
ไอ้ไร
ผักเรือ
ไม่เอากับไม่รู้ปันหรือ
ตำเรือ คือวันนี้มึงบอกว่าก็มานาบอกตรงนาปนะ คือเพราะมันนายเนี่ยที่เลยนะกูไม่เนี่ยที่นะ
โอ้ไม่เรียก
ครับถึงอยากให้มึง
พอช่วยพระราชทานความสุขให้กับเราหม่อม มีให้กาไม่ต้องราชทานความสุขเคย
มันกูทำจัดเจนแล้วโอ้อยากได้เมียโรเดียวเราไปเอาไม้สักคนนั่งสะดุ้งช่วยช่วยโรเดียวกับกับแล้ว อยู่แต่ส้นนานกู ในเมียเติ้ล เดือนเก้าทำเบาเศร้าแล้วเขารอวันเดียว คนละมีคู่จูจี จะเข้าละพิธีวิวาห์ มาไล่โจ เดินเคียงโกกันมา เราแสนเปรียวราคู่ลาละอะไรเรื่องลอย เดือนหน้า น้องยาน่าจะไป
เป็นแฟน ที่ต้องได้กับแลนเป็นแควนเคียงคู่อยู่โพลง รักมันสัญญาตราบชั่วชีวาที่ลง แลนกับกี้อยู่โพลงทำไมตายโหง
จะไม่เลิกลา
อันใจตัวเอ็ดเกวนในตองอยู่แบบนั้น กูบอกแล้วหาว่ากันกองล้วงแจกันตึงดีก็ไม่ดอก
เอ้ย
ช่วยเว้ย
ช่วยตายแต่อยู่มันใจสี่ปูเต็ด เต็มปรีต้องมาฟังซ่า
อย่า
คนไหนอากาศที่ต้องการที่เป็นเป็นจ้านนะ คนว่ายิ่งกว่าคนว่านานนะ หรือต้องการต่างด้านต่างนี้ เอาไหมกา ใครจะจบจ้าน
ปีครับ
ไอ้ยาที่อยู่ล่อนะเนาะ มุกอยู่บนฟ้า